คลิปนี้จะเป็นการพูดถึงการแก้ปัญหา เวลาที่ใคร จะเข้าใช้ Gemini Nano Banana ใน พี ซี แล้วไม่พบเครื่องมือเหมือนที่เราเคยใช้ในแอปในมือถือ ตรงนี้นะฮะ Google App ตรงนี้ก็คือเป็นโลโก้เดียวกันกับที่เราคุ้นชินในมือถือ พอคลิกเข้าไปแล้วหลายๆคนจะเจอปัญหานี้นะครับ ก็คือมัน ไม่สามารถกดปุ่มบวกหรือมีแถบเครื่องมือที่เป็นรูปกล้วยได้ ให้เรามองไปทางซ้ายบนนะครับ ตรง ยู อาร์ แอล เนี่ย ให้เพื่อนๆ ใส่ slash แล้วก็แอปเข้าไป app app enter แล้วรอสักครู่หนึ่ง เครื่องมือนี้จะขึ้นมานะฮะ เครื่องมือจะขึ้นมา โดยที่เราไม่ได้ไปอัปเกรดอะไรนะครับ ก็คือเป็นหน้าตาหน้าตาเดียวกับที่เคยคุ้นชินในแอปในมือถือเลย ทางซ้ายมือ ก็จะเป็นเมนูต่างๆ มีการเก็บประวัติที่เราเคยเล่นไว้ด้วย ซึ่งหลายๆคนพอใช้ในแอปมือถือก็เจอปัญหาว่า อะไรที่ลบไปแล้วมันหายไปเลย แต่ใน
พี ซี
อาจจะไม่หายไปนะครับ ก็ไปลองเล่นดูนะครับ เวลาจะเจนรูปภาพก็มาที่คำว่ารูปภาพที่มี Imagine แล้วก็รูปกล้วยจะงอกขึ้นมา
แล้วเราก็เลือกพร้อมมาใส่ เลือก Banana ไว้ กดเครื่องหมายบวกใส่รูปที่เราเลือกเป็นรูปต้นแบบได้เลย